สวัสดีค่ะ ทำไมถึงทำไมโลกนี้ถึงมีครูใช่ไหมคะ เพราะว่านักเรียนก็ต้องมีครู ครูก็ต้องมีนักเรียน ช้อนก็ต้องมีส้อม ส้อมก็ต้องมีช้อน พระเจ้าสร้างให้มาคู่กันค่ะ ถ้าเกิดโลกนี้ไม่มีครูจะเกิดอย่างไรล่ะคะ เพราะว่าถ้าโลกนี้ไม่มีครู ก็จะทำให้ นักเรียน นักศึกษาหรือว่าลูกศิษย์เนี่ยจะไม่มีครูสั่งสอน และ ภาวะปัจจุบันเดี๋ยวนี้นะคะ ยิ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีครู ที่มีความรู้ความสามารถออกมาสั่งสอนอบรมให้ความรู้ให้กับลูกศิษย์นะคะ ถ้าเกิดไม่มีครู ลูกศิษย์ก็ไม่สามารถที่จะเป็นคนดีได้ บางคนก็พูดนะคะว่าถ้า ไม่มีครูมีพ่อแม่ได้ไหม ก็อาจจะได้ค่ะ แต่ว่าครูเป็นผู้ที่มีความรู้ เป็นผู้ที่สำเร็จการศึกษาที่ดีที่สุด แล้วก็เป็นผู้ที่ มีความ รู้มากมาย พ่อแม่อาจจะยังไม่รู้เท่าที่ครูรู้นะคะ เพราะว่าพ่อแม่อาจจะเรียนมาน้อย แล้วครูเนี่ยบางคนเราสามารถที่จะคุยกับครูได้ตลอดเวลาค่ะ ทุกในทุกๆเรื่อง ความสำคัญของครูที่มีต่อสังคมไทยก็อย่างที่กล่าวมา เหมือนกันนะคะว่าครูในปัจจุบันนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง ถ้าย้อนกลับไปในอดีตก็อาจจะไม่มีความสำคัญมากเท่าไหร่ แต่ว่า ปัจจุบันณปัจจุบันนี้ด้วยเทคโนโลยีและ ความเจริญทางสังคมไทยจึงทำให้ สังคมจะต้องมีครูเพื่อที่จะมาสั่งสอน กับบุคคลที่เป็นเยาวชนของชาตินะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ คนแต่งงานก็เยอะนะคะ แล้วก็ก็มีลูกเยอะ แล้ว ได้ผลิตทรัพยากรเพิ่มมากขึ้น จึงทำให้ สังคมไทยเนี่ยมีประชากรเพิ่มมากขึ้น จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องผลิตครูที่มีคุณภาพเพื่อที่จะมาสั่งสอน มนุษย์เหล่านี้หรือว่าคนเหล่านี้ให้เป็นคนดีได้ เทคโนโลยี ให้ความสำคัญต่อครู อย่างไรใช่ไหมคะ เทคโนโลยีเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งเลย ซึ่งณปัจจุบันนี้ ย้อนไปในอดีตเมื่อก่อนอาจจะยัง ไม่มีความจำเป็นอย่างมาก แต่ว่าปัจจุบันถ้าไม่มีเทคโนโลยีก็ไม่สามารถที่จะ เรียนรู้หรือว่าไม่สามารถที่จะหาข้อมูลได้ เพราะว่า ด้วยระยะทางของปัจจุบัน หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความ ขี้เกียจของคนเราก็ได้นะคะ เพราะว่าเมื่อก่อน มนุษย์เนี่ยใช้การสื่อสารโดยการเดินทาง แต่ว่าปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีแล้วด้วยโลกของเราเนี่ยมีการพัฒนามากขึ้น จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ครูต้องมีความรู้ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีเพื่อที่จะ นำมาพัฒนา ความรู้ของตนเองและนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับ โรงเรียนของตนเอง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดครูคนไหนไม่รู้เทคโนโลยีหรือว่า ไม่รู้จะใช้ เทคโนโลยีปัจจุบันนะคะ ถือว่าเป็นครูที่ ยังล้าหลังอยู่นะคะ จึงอยากจะเชิญชวนให้ครูทุกคนนะคะ ให้ มาศึกษาแล้วก็มาเรียนรู้วิธีการใช้นวัตกรรมใหม่ๆ แล้วก็เทคโนโลยี ให้กับตนเอง ตนเองจะได้มีความรู้และความสามารถไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนต่อไปค่ะ